คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยทุกคนกับช่องซาจิชาแนล V2 นะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่เกมลูกรักของเราอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนมาจงเวนะคะทุกคนมาจงเว1นะจ๊ะ วันนี้ก็มาจัดในรอบ bonus time ของเรานะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคนไม่ใช่คอมเมนต์กดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ ก็กลุ่ม bonus time คืออะไรนะทุกคนกลุ่ม bonus time คือกลุ่มแจ้งเกมนะคะทุกคน ก็ กลุ่มแจ้งเกมแล้วก็กลุ่มแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะทุกคนใครอยากรู้เทคนิคอะไรก็สามารถ ใครเทคนิคอะไรก็สามารถพูดคุยกันในกลุ่มได้ทุกคนคือถามกันได้เลยนะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าอยากเข้ากลุ่ม bonus time ก็ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนเราไปเริ่มเกมกันเลยจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมนะทุกคนกับทุน 1,037 นะคะ เราขอเริ่ม bet กันที่ 20 ก่อนแล้วกันทุกคนไม่วันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าเสี่ยง bet 30 นะทุกคน แล้วก็กด auto ยาวๆปั่นไปยาวๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย scatter หนึ่งตัว scatter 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 โอ้โหทุกคน เชี่ย เกือบจะลงมา4ตัวนะ ไม่ถึงนาทีทุกคน รู้สึกว่ารอบนี้ เรารู้นี้เราน่า bet 30เลยทุกคน เพราะปกติอะชอบ bet 30อยู่แล้วถูกไหม แต่ไม่เป็นไรทุกคน ก็มาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกรอบแบบว่าจะจ่ายหรือเปล่า 1,200อีเชี่ย combo รัวๆเลย โอ้โห โอ้โหเต็มแผงไป1,600เฮ้ยทำเป็นเล่นทุกคน เราสามารถจบคลิปได้เลยนะ เอาจริงๆ 5,000 น่ะ อีเชี่ย แต่มันไม่ได้ไงทุกคน เราเพิ่งเริ่มเองอ่ะ เราปั่นไปแค่ ประมาณ10กว่ารอบได้มั้ง ประมาณนั้นทุกคน เฮ้ย โคตรเสียดายทุกคน รู้งี้แบบปั่น bet 30เลยทุกคนนี่บวกมา 7,000 เอ้ยไม่ใช่ 7,000 ทุกคนพูดผิด 4,000 เลยนะคะ
2倍。
โอ้ยเอ้ย scatter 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 มาฟรีในฟรีมา มา มา โอ้โห ไม่มาทุกคนอีก6รอบ เชี่ยกำไร 4,000 แล้วทุกคน เอ้ย แต่ มารอบเดียวคือรอบต่อไปไม่จ่ายเลยทุกคน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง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  โอ้โห เบากริบทุกคน40 48ก็จบเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเราก็ได้รางวัลรวมมาทั้งหมด 4,076 นะคะ โอ้โห คิดว่าจะโบ๊ะบ้ากว่านี้ทุกคน ไม่เลยจ้ะ ไปต่อเถอะ ขออีกสักนิด
好歹让我吃一个嘛。
700 เลยทุกคน ไป
2条。
โอ้โห 20แต่ก็แอบเสียวนะทุกคน นี่ถ้าสมมุติเราปั่นต่อแล้วมันหมดทำยังไงอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน
东园一点红。
เพื่อผู้ชมทุกๆท่าน
5条，2 条。
ยอมทุกอย่างนะจ๊ะ เอ้ย เอ้ย
2条。
เฮ้ย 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 ตัวสีแดง ไม่ลงมานะตัวสีแดงอะ
5条。
2倍。8万。
ยังไง โอ้โห 30
5条，2条。
60 ตอนนี้ยังเปิดเทอร์โบอยู่นะคะทุกคน
2条。
จะบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้ PG มันแข็งใช่ไหมทุกคน แนะนำให้เปิดเทอร์โบยาวๆไปเลยทุกคน กดเทอร์โบแล้วก็ปั่น เชื่อหนู ถ้าไม่ได้ผลก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าส่วนตัว รู้สึกว่าช่วงนี้จะปั่นมาจองอ่ะ รู้สึกว่าชอบเปิดเทอร์โบนะทุกคน
东园一点红。
อุ้ย 1,400อุ้ย scatter จะลงเปล่า
东园一点红。
scatter scatter scatter
5条。
เอ้ย ลงมา ลงมา โอ้โห ทุกคน เกือบลงมาแล้ว แต่สุดท้ายไม่ลงนะคะ เพราะอะไร มัน combo ไม่ถึงทุกคน มันไปไม่ถึงสุดนู้นนะ นี่ถ้าไปถึงทุกคน bet 100โอ้โห ก็ ไม่ขอไปต่อดีกว่าทุกคน หรือสักนิดนึงวะ
2条。
อ่ะทุกคน เฮ้ย ไวหนึ่งตัว
2条。
ขออีกสักนิดละกัน โอเคนะทุกคนก็เหลือ 6,000 ถ้วนนะคะ ไม่ถ้วนดีทุกคนเหลือเศษอีก 19 บาท
咩事？
ก็เมื่อกี้ปฏิเสธไปนะทุกคนคิดว่าจะจ่ายมาต่อแต่สุดท้ายไม่จ่ายมาแล้วนะคะ ก็ไม่ขอไปต่อแล้วกันนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนปักหมุดไว้ให้แล้วนะทุกคนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะทุกคนก็
大家小心，我进牌了。
อยากให้ทำเกมอะไรค่ายไหนก็สามารถ request มาได้ทุกคนทุนเท่าไหร่เทคนิคยังไงก็เม้นบอกมาได้คนเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูนะทุกคนอยากรู้
我是要开的大噻。
อะไรก็เม้นมานะคะทุกคน ก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะทุกคน
这班买家
ถ้าเกิดไม่กล้าเม้น request มาได้เลยค่ะทุกคนทักมาได้นะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะทุกคนทั้งสองช่องเลยนะคะไม่รู้ว่าพูดไปยังทุกคนจำไม่ได้นะ
等我諗下先。
ทั้งสองช่องทุกคนช่องหลักของหนูด้วยทุกคนซาจิชาแนลนะคะกับซาจิชาแนล V2 คือช่องนี้นะคะทุกคน
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
ก็ ไม่อยากพูดเยอะทุกคน เนาะก็ลองเอาไปทำตามดูที่พูดมาทุกคนลองเปิดเทอร์โบกันดูนะคะ
做乜鬼嘢啊？攞走晒我啲靚牌。
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า